ชิมกะเพราไข่ โอ้ กะเพรากุ้งไข่ดาวนะคะ กับน้ำจิ้ม นี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ย วิธีทำก็ทำให้แล้วนะจ๊ะ ไปดูเอานะจ๊ะ มื้อนี้ฟ้าวกินเพราะว่าเวลาน้อย ข้อมูลในโทรศัพท์มันสิเต็ม เดี๋ยวสิอัดบ่ได้หลาย แซ่บมาก นี่นะคะ พริกน้ำปลา ใส่ไข่ดาวลงไป สุดยอด สุดยอด กะเพรากุ้ง คำละตัว เน้นๆ มันฮ้อนพี่น้อง ข้าวก็ฮ้อน กุ้งก็ฮ้อน ไม่เป็นไร ใส่พริกเข้าไปด้วย คำละตัว เน้นๆ เห็นไหมจ๊ะ น่ากินไหม มื้อนี้เขาจะมาติดเน็ตให้นะคะ ก็ได้ฟ้าวพากันกินข้าวกินหยังนั้นแล้ว บ่ฮู้ว่าสิมาตอนใดแล้วอะ ส่งข้อความมาหาแม่น้อยตอนโมงกว่า ก็เลยลุก ก็เลยตื่นเลย เน็ตที่แม่น้อยเว้าให้ฟังว่าทดลองใช้เดือนหนึ่งนะคะ ฟรี เบิ่งทีวีได้ฟรี 52 ช่อง SMS ในโทรศัพท์แม่น้อย 100 เทื่อ ก็เน็ตอีก 100 เมกนะคะ แม่น้อยบ่รู้ว่าความจุ 100 เมกมันเท่าใด แม่น้อยบ่ได้มีความรู้นะคะ สำหรับเขาให้ใช้ฟรีว่ามันดีหรือบ่ดี ถ้าดี เฮาสิใช้ เฮาจั่งเบิ่งว่าเขาสิมีตารางว่าเอาเท่านี้ สิเป็นเงินเท่านี้ต่อเดือนนะคะ ซึ่งยังบ่เห็น เดี๋ยวรอเขาปิดแล้วก่อนแม่น้อยจะเอา จะชี้แจงให้ฟังนะคะ